จุ่มน้ำให้เปียกๆยังสามารถจุดติดได้ครับ เป็นไฟแช็กไฟฟ้า นี่ครับ ยังสามารถจุดติดได้ เหมือนเดิม หรือแม้กระทั่ง จุดกระดาษทิชชู่ครับ นี่ยังหยดเปียกๆอยู่เลยครับ นี่ครับ จุดติดได้แบบง่ายๆ เป็นการชาร์จด้วยสาย USB นะครับ เราจะสังเกตเห็นสถานะไฟนี่ เวลาเราไม่ใช้งานก็ปิดลง แบบนี้ครับ เวลาไม่ใช้งานก็ปิดลง เวลาจะใช้งานก็ดันขึ้นครับ ชาร์จด้านข้างนี้ครับ เวลาจะใช้งานก็แค่กด นี่ครับ ไม่ต้องกลัวลมครับ นี่ กับไฟแช็กทั่วๆไปครับ ที่โดนน้ำแล้วไม่สามารถจุดติด นี่ครับ ยังจุดติดได้แม้กระทั่งพวกหน้าฝน ลมพัดลมแรง จุดติดได้สะดวก ผิดกับไฟแช็กตัวนี้นะครับ เวลาโดนลมนี่ครับ มีโอกาสดับง่ายนี่ครับ แค่นี้เอง ถ้าจุ่มเข้าไปแป๊บเดียวนี่ หมดกันครับ สามารถดัดโค้งงอได้ 360 องศาครับ นี่ใช้งานได้สะดวก ชาร์จหนึ่งครั้งใช้จนลืม หลังเลิกใช้งานปิด แค่นี้เองครับผม หามาใช้กันดูครับ ปืนยิงแก๊สไฟฟ้า ชาร์จด้วยสาย USB